นี่น้องพลอยเป็นไงมาพักผ่อนสบายดีปะ
อืม
ฮะว่าผู้สาวเนี่ยว่าเออว่าโดยปะสาวลาว
จ้า
เป็นไงบ้านพักอ้ายนอนแซ่บปะ
แซ่บ
นอนสองคนติโอ้ผู้สาวอยู่
อยู่ใส่หอย
เป็นไงอัน
แอร์
น้องปูเป้
อะไร
บ้านพักอ้ายนอนโอเคปะ
โอเคขนาด
มาพักอีกอยู่ปะ
อืมพัก
เป็นแต่มาอีกวะ
วันที่สาว ที่สาวที่สาว
ฮะ วันที่เศร้าคือหยัง
เอาคนมารีบุญบ้านเจ้าเนาะ
เอามาเล่นบุญบ้านให้โอ้ย
เอามาคือก็
มาเล่นกับหาผู้สาวมาให้อ้ายได้ไหม
ได้ก็
เออ ให้อ้ายนอนผู้เดียวซีวีนั่นก็บ่คือเลยเว้ยนะ
ได้บ่ได้ เปิดบ่ได้ป่ะ
ฮะ
มันเปิดบ่ได้ป่ะ
เปิดแอร์บ่ผู้ใดไปปิดซั่น
เปิดแล้วนะ
อ่ะเปิดแล้ว นอนแซ่บเนาะเป็นตาอยู่ปะ คืนหนึ่งนี่
อยากอยู่นี่เลย
อยู่นี่คืนหนึ่งนี่ ตีเป็นเงินลาวสองแสน
สองแสน สี่ร้อยบาท
สี่สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
แมนแพงปะ
บ่
บ่แต่ว่าคันเปรียบเทียบเงินลาวก็แพงเนาะ
แม่น
แต่เงินไทยบ่แพงเด้
เบิดคืนเหรอ
เบิดคืนเลยฮอดเที่ยงพู้นล่ะ
จักโมงว่าเที่ยงสิบสอง
เออเที่ยงกับสิบสองโมง
สิบเอ็ด ไปมันสิเบิดเวลาเฮาเลย บ่มีเมื่อเมื่อไรเขาก็นอนนี่อีก
แลงนอนอีกบ่โอ้ได้เงินอีกหลาย <laughs> โอ้นอนแซ่บแล้วน้องพลอยเนาะ เทื่อหน้าเอิ้นผู้สาวอ้ายเด้อ อ้ายก็อยากมีผู้สาวกันเด้
ได้ได้
คนโสดๆเลย
ได้
โอ้ คักเว้ยพาสาวลาวมาฮอดหม้องฮอดบ่อน เห็นแต่ในคลิปมันว่าได้มาเห็นบ้านพักอ้ายแล้วคันเป็นตาอยู่ก็มาหลายๆคนเด้อ อ้ายมักอยู่แม่หญิงหลายๆนี่แต่ผู้ชายบ่ค่อยมักปานใด <laughs> เว้ายากแหม ขาวแล้วขาวแล้ว
ส่งคลิปเจอแล้ว
สาว
ไปเห็นลูกสาวครับ
เอาอันนี้บ่อยู่เฮือนซื้อไปรอบก่อนน่ะเบิดแล้วเด้ขายจั่งใดนี่ อยู่ไทยก็มีเด้แต่บ่ซื้อมาซื้อซอยผู้สาว
อยู่ไทยก็มีมาซื้อมาซื้อแล้ว
อ่า กับอันเอาอันนี้ตื้มนะให้มันเป็นสอง
เอาไม่เป็นตัว
โอ้ ปานใดสิมักกันเนาะเราเนาะ ฮะ
อันนี้เอาเลย
เอาเอาให้มันเป็นสองเลยนะให้มันเป็น
ไอ้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเก้า
เออ
โทรหาสิรับสายอยู่บ่ล่ะ <laughs> อ่า เอาใส่นำกันเลยก็ได้เด้อ มีแฟนแล้วติผู้สาวนี่ก็ได้
ยังไม่มี
ยังบ่มีคือบ่มักอ้าย <laughs> อ่ะ โอ้เงินหลายกว่าอีก
เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวอ้ายอันกดมาหน่อย
<laughs>
ขอบใจเด้อ
มีแชทหาด้วยเนี่ย <laughs> เงินหลายไปเป็นแสนน่ะ มันกินของละ
เจ้าคือว่าทายไว้นะ
กินฮอดสุนัขคนนี้น่ะ
เจ้าของว่าบาปละ
นี่ตัว
อันอีนี่ก็ลงอย่างนี้สู
เอาเขามาเล่นน้ำกับตาเขามา
เอาหวัดดีดูส่องไฟเปนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
หิวนักเลยนะ
หิวแห้งปานนั้นบ่
อืม
โอ้สาวกินเนื้อดิบ
อืมนี่ละน้ำเพิ่น
อืม
ลูกพ่อเนาะว่าจักบ่
อ่านมาละ
ลูกหวานแล้วดิ
สาวโมกับสาวกบ
สาวปุ่มอ่ะ
อย่ามาทายเด้อ
ผมยังเป็นสาวอยู่เนาะ
ใส่กันมาหากินนะพี่
ไปกันแล้วมากินได้ไปเลยวะดิ
นี่แหละพุ่มพวง
ฮะ ปุ่มว่างว่ะ อืม
พุ่มพวงดวงจันทร์
บริข้ามตาเหลียกที่
อืม อยากอายเยินวะ เนื้อโอ้เนื้อยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยในหอดต้องเด้อ
ยังโอ้นี่แหละของแท้
สมือนท่านสมัยได้หลายเลยได้อสมือนกัน
อ่ะเริ่มเริ่มแล้วนะ
เดินเดินซ้ายเองได้แล้ว ป๊าดไปใส่ปัญหาให้ได้หลาย
โอ้ยเสือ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  อืม เสือร้องไห้
เราดูซื้อลิ้นมา
ข้ามตาเหลือกด้วยนะ
นี่ก็กินข้าวบ่อิ่ม
ฮะ
เออผมว่าถือมาน้ำกันอยู่ก็พอละ
เจ้าคือว่าทายเลี้ยงจำไว้
มาจูเนื้อว่างเลยเถอะ
บาม
เริ่มต้นนั่นบ่
เอา ผู้สาวจุเนี่ย บึ้ม มันกินของละ
เจ้าคือว่าทายไว้นะ
กินฮอดสุนัขคนนี้น่ะ
เจ้าของว่าบาปละ
นี่ตัว
นี่จะไปหาขาย
โม
เจ้าคือว่าทายไว้เนี่ย
แซ่บเลยอยู่โม่
เสียเบิดเลยดิ
ก้าวขาออกก้าวขาเข้าจบมาทายเนาะ
จุเนี่ยจุเนี่ย
เฮ้ยเออ
กินหอดสุนัขดิ
เพราะคนกดไลค์เจ้าหลายๆนั่นไหม
อืมคือ
นี่เรื่องคือเสด็จได้แล้ว
ครับ
แต่ลงเพื่อนไม่เคยทิ้งกันเลย่เด้
พี่เปเล งานคนลงเด็กๆเขาอยากทำเขาได้นี่ อืม
ได้ผู้สาวเทื่อเดียว
ยังมือสั่น
เขาเอาเขาคุกจ้อย
เมื่อทันป่ะ
หอมหน่อย
อืมจับ
เนี่ยไปวันพักตอนนั้นนะ
เขาบ่ได้เอา
ที่สุดเดี๋ยวเนาะ
เป็น
เขาบ่ได้
มองนี่เนาะ
ใช่
เอาเขามันเอามันเอาสูเจ้าของไปเขาเอง เฮ็ดเจ้าของเองเนาะ
เนื้อเดือไส้
ภาษาโทรศัพท์นี่ถือมาอยู่ เรื่องแล้วแล้วก็เอาให้เขาลดตัว
อันอีนี่ก็ลงอย่างนี้สู
เรื่องหยังเรื่องไอเพีย
สาว
แล้วก็เอาให้เขาลด
เอาจุจุจุ
โทรศัพท์ เขาเอาดอกมา เรื่องแล้ว
ปืน ปืนยิงสร้างยาบ่เหมือน โอ้ยเอ้ยยิงกูเฮ้ย
ครับ
ออกมาก็ทอมได้ก็ทื่นเลยแล้วปืนแก๊ป
จุเนื้อดิบ
งัดได้เต็มที่ความแล้วนัดเลย
คมดี
ๆอืมกลม ฮึบ
เรื่องน้ำมันตายเลย
อืม
ถ้าแม่นเราเอาโทรศัพท์ขึ้นเขาเลยแล้วก็ว่าเป็นอย่าง
ขาคือเขา
มาเอาเฮง
เอาเอง สองแปดคันถือแค่จังได๋สาว
มาเอาอยู่นี่เลย
<laughs> เอาอีนี่เลยบ่
เลย
อ้ายสิซื้ออ้ายบ่เคยซื้อ เดี๋ยวมาเงินกัน แล้วมันมีแปดสองบ่ซื้อแบบนี้บ่
สองแปด แปดสองก็มี
เออเอาซ้ำนี่ล่ะ
คนละเลข เอาเท่าใด
เอาซ้ำนี่
เอาสองสองตัวแม่นบ่
แม่น
สองแปดกับแปดสอง
อ่ะอันถือเนี่ยไปกินเบียร์ปะ ไปนำกันเลยบ่ <laughs> ว่าไปกินเบียร์ไปกินเบียร์นำกัน
อ๋อ
นี่ไอ้พักอยู่นี่ใกล้ๆนี่
นี่ใส่เอ้ยลุมนี่หว่า
แม่น
อ๋อบ้านเฮาก็อยู่นั่นดิ
บ่
ใกล้ๆ
เออไปกินเบียร์นำไหม
คนบ้านเดียวกัน <laughs> หาแต่ย้ายมาอยู่ใหม่บ่
บ่ไอ้มันบ่เล่นซื่อๆ
ขอบใจ พอดีห้าสิบพัน
พอดีเห็นบ่
โดยตัวละสองห้าพัน
ถือไปกินเบียร์เลย
โดย <laughs> นี่นี่แหละมาขายอยู่ตลอด
เอาไอ้จะนำหาได้เลยบัดนี้ อ๋อแสดงว่าอีกสองมื้อมางานขายไอ้ยังสิชวนไปกินเบียร์จังซี่วะ
วันวันจันทร์วันจันทร์มาขายไหมแต่ น่าจะไม่ได้ ขายเพราะเขาเจ้าชดเชยมากรรมกรเนี่ย
อ๋อบ่
เลย
คือเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้อ้ายจะติดต่อจั่งใดบัดนี้
เฮงเฮง
ฮะ
อยู่นี่แบบมานี่เห็นตลอด
ขายของอยู่นี่บ่
อันนี้ไล่ขาย
อ๋อ
เข้าใจเด้อ
ครับผม
ได้ปะอืมโอ้ยไม่ขาย้
โอ
เออ
อืม
เต้าหู้เนี่ยเรียกขนม
อันเอาเอาใส่ตานี่ถุงหิ้วห้องน้ำใส่
แม่นบ่ แซ่บแม่นบ่ตัวนี้ เอาเอาตัวเอาตัว อืม
ใส่ถุงหิ้วห้องเอาอันไปตองมาห้อง
อีบ่
แซ่บมันละ
คือแม่เฮ็ดให้เพิ่น
คุมกันหลายปะเนี่ย
อึ่งเผาเลย อันนี้อึ่งเผา
อีบ่
โอ้เรียบร้อยนี่ไข่เต็มเต็ม ไข่แบบนี้อู้มา
น้ำ นี่ครับ
สั่น
ไข่อีดีว่ะ
ไข่คักเนี่ย
เดี๋ยวเพาะมัน
อ่ะมุมเลยป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวคำเดียวครับ อื้อหือ
อือหือ โอ้เขียวดีเนาะ เช็คดูขี้มันก่อนนะเพราะมันเป็นฝนสองนะ ถ้าเป็นฝนแรกนี่เฮาเฮายำทั้งตัวได้เลยโอ
บ่พลาดด้อก
เบิดตัวได้เลยนี่ จำเกียวเนาะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืมมันผัก อึ่งเผาอึ่งลำ เธอก็บ่มีขี้อยู่ ผลไหม อืม อืม อืม
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> เอาเร็ว
<laughs>
อืม
มัมมัมมัม
เอามุมแต่ไข่เลยได้
โอ้ย
หมองมันแสบไหม
ก็ติเสียบเลยครับ
<laughs> อืม ที่สุด
เดี๋ยวแมงเมา
อืม
บอล
ตัวใดมันกินมันก็มี แมงเมา อืม เอาไปไปเลย
มา
เฮ้ย
อืมไข่ล้วน
โอ้ไข่ โอ้โอ้ย เสียขี่บ่โอ้ยบ่มีโอ้
อื
โอ้
ม
จ่ายของ อืม อืม
อืม
แจ่วดีเว้ย เซ็กไข่อีกว่ะตัวนี้ไข่ปะ
ไม่ละเบื่อ
แซ่บด้วยนะ ตัวเทิกแห้งแซ่บตับมันแซ่บยำไปตัว อืม
มาตัวน้อง
เอาไป อืม ปึ๊บ
อืม
อืม หอมปะ หอมเด้ตัวเทิก
ดูควาย
น้ำมันก็แซ่บได้ อืม
ครับลูก
อักอยู่
มันไปเรื่อย
อืมละปะ เจ้าน้ำ เบื่อหรอปะใคร
อืม มันจะเรียกมาอย่างดีเนาะ
เห็นปะ
ที่สามตัวเลยมั้งนะ
เห็นปะ
อืม
อ้วนซื่อๆปะ ใคร
บ่ใครบ่ใคร
บ่ใครก็แซ่บเพื่อเอา
ยังมาใครอยู่ เถิกไว้
เดี๋ยวก็แซ่บเพราะบ่มีขี้ตัวนี้ไม่ขี้มันแตกตัว อืม อืมมองนี่แห้งแซ่บที่สุดอ่ะ อืม โอ้ย
อืม
แซ่บปะน้ำข่อยแซ่บปะ
ครับ
คักเด้ อืม สมอยาก